แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ของฉันไข่ทุกวัน หนึ่งวันได้ไข่หนึ่งฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ของฉันไข่ทุกวัน สองวันได้ไข่สองฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ของฉันไข่ทุกวัน สามวันได้ไข่สามฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ของฉันไข่ทุกวัน สี่วันได้ไข่สี่ฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ของฉันไข่ทุกวัน ห้าวันได้ไข่ห้าฟอง
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูออยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูออยก็มีกิจกรรมสนุกๆจะมาชวนเด็กๆทำร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านอีกเช่นเคยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน เมื่อกี้เด็กๆ เต้นแล้วก็ร้องเพลงไปพร้อมๆกับครูออยไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เพลงที่เราร้องแล้วก็เต้นไปเมื่อกี้ก็คือเพลงแม่ไก่ออกไข่นั่นเองค่ะ เอ๊ะเด็กๆคะในเนื้อเพลงแม่ไก่ออกไข่วันละกี่ฟองคะ วันละหนึ่งฟองใช่ไหมคะ เอ๊ะเมื่อกี้แม่ไก่ออกไข่ไปทั้งหมดกี่วันคะเด็กๆห้าวันใช่ไหมคะห้าวันก็ได้ไข่กี่ฟองคะห้าฟองนั่นเองค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับว่าไข่ของเรามีห้าฟองหรือเปล่า นับเป็นภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆ one two three four five นะครูออยมีไข่ทั้งหมดห้าฟองนั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวครูออยจะนำไข่ห้าฟองนี้นะคะเด็กๆไปทำเป็นเมนูอาหารสุดพิเศษเลยค่ะ ที่เราจะทำร่วมกันในวันนี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำเมนูอาหารสุดวิเศษ เราต้องมาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะว่าเราจะใช้อะไรบ้างค่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ส่วนผสมของครูออยนะคะก็จะมีน้ำมันค่ะ แครอท มะเขือเทศ ไส้กรอก และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะเด็กๆก็คืออะไรคะ ไข่นั่นเองค่ะ โอเค เรารู้ถึงส่วนผสมแล้วนะคะ เดี๋ยวครูออยจะมาเฉลยว่าเราจะทำอะไรกัน แต่ก่อนอื่นเราจะต้องมาฝึกพูดภาษาอังกฤษกันก่อนนะคะ อันที่หนึ่งนะคะ อะไรนะคะที่ครูออยบอกไป เด็กๆพูดตามครูออยค่ะ oil oil แปลว่า น้ำมันค่ะ ต่อไปนะคะ อะไรนะ เป็นหัวหัวสีส้ม โอเค เด็กๆพูดตามครูออยค่ะ carrot carrot นะคะ ต่อไป ลูกสีแดงๆเลยค่ะ พูดตามครูออยนะคะ tomato tomato แปลว่า มะเขือเทศนะคะ แล้วก็ อะไรเอ่ย เด็กๆชอบมากแน่ๆเลย พูดตามครูออยนะคะ sausage sausage แปลว่า ไส้กรอกนั่นเองค่ะ and the last one อะไรนะคะเด็กๆ egg egg แปลว่า ไข่นั่นเองค่ะ โอเค ค่ะ ส่วนผสมของเราครบแล้วนะคะครูออยจะมาเฉลยแล้วค่ะ ตอนนี้เด็กๆรู้หรือยังว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันเอ่ย นั่นก็คือไข่เจียวนั่นเองค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำไข่เจียวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการทำไข่เจียวสุดวิเศษของเราเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราก็จะใช้ไข่ประมาณสองฟองนะคะ เด็กๆ เราก็จะตอกไข่ค่ะ เด็กๆคะวิธีตอกไข่ง่ายๆ เราก็จะใช้ส้อมนะคะ เคาะลงไปที่เปลือกไข่เบาๆค่ะ อ่าตอนนี้เปลือกไข่เราแตกแล้วนะคะเด็กๆ แล้วเราก็จะค่อยๆ แกะให้ไข่ลงไปแบบนี้ สองฟองนะคะ อีกฟองนึงค่ะทำเหมือนกันนะคะ เคาะไปเบาๆค่ะเด็กๆอ่าให้เปลือกไข่แตกแล้วเราก็ใช้มือ แกะนะคะ เด็กๆระวังอย่าให้เปลือกไข่ตกลงไปในนี้ค่ะอ่าเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ไข่แดงกับไข่ขาวนะคะ เดี๋ยวเราจะตีผสมกันค่ะ ผสมกันแบบนี้นะคะ ให้เข้ากันค่ะ อ่าตีไปเด็กๆนับหนึ่งถึงยี่สิบก็ได้นะคะในใจไข่ของเราก็จะผสมกัน แบบนี้แล้วนะคะต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่เราจะใส่ส่วนผสมค่ะเด็กๆค่ะ เราก็จะใส่ ผักก่อนนะคะ ใส่แครอทนะคะลงไปค่ะ สักเล็กน้อยนะคะ ทำไม แล้วเราก็จะใส่มะเขือเทศค่ะลงไปค่ะ โอเค อย่าลืมเลยเราจะต้องใส่ไส้กรอกด้วยนะคะ แล้วเราก็ต้องใส่ ซอสปรุงรสด้วยนะคะให้มีรสชาติ ที่ อร่อยนะคะเข้มข้นนิดหน่อยใส่ลงไปไม่ต้องเยอะถ้าใส่เยอะเกินไป มันจะเค็มนะคะแล้วเราก็จะ ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะเด็กๆแบบนี้เลยเด็กๆไม่ต้องตีแรงนะคะ มันก็จะ เข้ากันดีแล้วไข่เจียวของเรา อ่ะโอเคแล้วค่ะเด็กๆค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะต้องไปเปิดเตาแล้วค่ะ แล้วก็จะเทน้ำมันลงไปนะคะขั้นตอนนี้เด็กๆอาจจะทำไม่ได้นะคะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทำได้ค่ะเพราะว่าเตาเป็นไงคะร้อนอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะอ่ะ พอครูออยเปิดเตาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะออยนะคะใส่ออยลงไปค่ะ ตอนนี้เราก็ต้องรอ ให้เตาของเราร้อนน้ำมันของเราร้อนนะคะ สักครู่หนึ่งค่ะ เด็กๆคะตอนนี้นะคะเราก็จะมาเทสดูนะคะว่าเตาของเราร้อนหรือยังนะคะโดยเด็กๆหยอดไข่ลงไป เล็กน้อยอ่า ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าเตาของเราร้อนแล้วค่ะเด็กๆคะ ระวังอย่าเอามือไปใกล้นะคะเราก็จะเทไข่ของเราที่ผสมไว้ทั้งหมดนะคะลงไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็รอ ให้ไข่ของเรา เซตตัวอยู่ในกระทะนะคะ เด็กๆค่ะถ้าเด็กๆไม่ถนัดเด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยถือตะหลิวได้นะคะ ว้าวตอนนี้ครูออยเริ่มได้กลิ่นหอมของไข่เจียวแล้วค่ะเด็กๆ อ่าเดี๋ยวเราก็จะพลิกไปพลิกมา เล็กน้อยนะคะ ให้ไข่ของเราสุกทั่วถึงเลย อ่าเดี๋ยวครูออยก็จะเริ่ม ดูว่ามันสุกแล้วยังครูออยก็จะกลับด้านนะคะเด็กๆโอ้ยังไม่ได้นะคะ เอาละค่ะ เราจะกลับด้านไข่แล้วนะคะ ว้าว เด็กๆ เหลืองน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ เด็กๆคะ ไข่เจียวของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าลักษณะเป็นเหลืองๆแบบนี้คือสุกอร่อยเลยค่ะเด็กๆคะเอาละค่ะ ตอนนี้เราก็จะเอาขึ้นจากเตาแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอามาใส่ที่จาน พร้อมรับประทานค่ะเด็กๆ โอเค ไข่เจียวของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานไหมคะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆคะ ไข่เจียวของครูออย หอมมากๆเลยอ่าของเด็กๆนะคะ หอมเหมือนกันไหมคะ ตอนนี้ครูออยต้องขอตัวไปทานไข่เจียวแสนอร่อยสุดพิเศษของครูออยก่อนนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมทานไข่เจียวจนเพลินนะคะ ทำกิจกรรมดีๆแล้วอย่าลืมอัดคลิปหรือว่าถ่ายรูปภาพส่งมาให้ครูออยดูด้วยนะคะ ว่าเด็กทำกิจกรรมร่วมกับคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงบ้าง แต่ตอนนี้ครูออยท้องร้องหิวมากๆเลย ขอเวลาไปหม่ำไข่เจียวก่อนนะคะเด็กๆค่ะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ